สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินพามาเที่ยวงานประกวดบอน สีที่ดอนพุดสระบุรีอะจ้ะเขาจัดครั้งแรก มีแต่สวยๆจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูบอนประกวดเดินดูรอบงานก่อน เดี๋ยวดูปะพาไปดูก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ
เราจะปิดการเข้าชมนะคะด้านในหอประชุม
นี่ข้างในเนี่ยครับพี่
เวลา 14 นาฬิกา
ขออนุญาตนะจ๊ะเข้าไปดูหน่อยจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนเนาะ
นี้ท่านสามารถถ่ายรูปนะครับ
ขออนุญาตถ่ายลงแล้ว
คือ เราอยากให้มาสามอย่างห้าอย่างนะครับนะ มาชม มาช็อป มาใช้เสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็แชะด้วย
งานจัดกี่วันเนี่ย
นะงานจัดวันนี้เป็นวันที่2นะครับซึ่ง เมื่อวานนี้เป็นงานเปิดนะครับ
อ๋อ
แต่การประกวดเนี่ยจะมีวันเดียววันนี้นะครับ
จ้ะ ถ้าเขามาประกวดนี่ไม่เสียค่าสมัคร
ต้นละ50 บาทนะครับต้นละ50 บาท
จ้ะ
นะครับ เป็นการเป็นเงินที่ไม่ได้มากนะครับเพราะ เราต้องการที่อยากให้ท่านมีส่วนร่วมนะครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตยายพินถ่ายหน่อยนะเอาไปลงช่อง
ได้เลยครับได้เลยครับนะถ่ายได้นะครับ ดูได้นะครับบอลนะครับแต่ ห้ามจับแค่นั้นเองนะครับ
จ้ะนี่จ้ะ
เนื่องจากว่า
ยังบอนยายพินมาแต่เช้าจัดบอนสีเขาเพิ่งจะเริ่มมากันจ้ะ
นะครับ
อันนี้บอนเดี่ยวใบยาว
สำหรับการประกวดบอนสี ในงานอลังการบอนสีและของดีเมืองดอนพุดนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่า
ตามเดี๋ยวช่วยพี่เขายกเข้าไปลูก
เป็นครั้งแรกนะครับของการประกวดนะครับ
มาอีกหนึ่งต้น
ดีจ้ะ
โอ้
เงาะกล่องใช่ไหมคะเนี่ยสวยมากเลย
ยายพินเองจ้ะ
แล้ว
ค่ะ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเขา
อันนี้มาด้วยกันนะคะหรือมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
ว่า
ค่ะสวยมาก
แต่ยายพินไม่ได้เอาไม้มาประกวดนะ
อ๋ออยากลองพุทธโอ้โหตั้งกิน
บอนสีพี่ทิพย์
โอ้โห อ๋อ ตำบลดอนพุดโอ้โห
นี่จ้ะมีแต่สวยๆจ้ะ
เราก็ทานโอ้โห
ช่วย
แบบนี้ธรรมชาติแท้ๆ
สวยมากเลยค่ะ
บอนอีนี้บอนเดี่ยวใบไทย
เอาบอลมาส่งที่นี่ก่อน
มีเจ้าหน้าที่ช่วยยกไหม
นะครับเสร็จแล้วก็พอลงก็เอารถไปจอดที่
อีนี้บอนเดี่ยวใบยาว
หนึ่งห้านะคะ โอ้มาจากไกลทั้งนั้นเลยค่ะแต่ละต้น
นะ จากเจ้าถิ่นจากประกวดแล้วครับ
โหดูเนี่ย
เชิญด้านในเลยค่ะเชิญด้านใน
ผู้ใหญ่หมู่ห้าตำบลดอนพุด
สวยจริงๆสวยจริงๆค่ะสวยทุกต้นด้วย
นี่จ้ะสวยทุกต้นจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอ้ อันนี้เป็นแบบเป็นเงาะธรรมชาติที่สวยมากๆเลยค่ะใบสมบูรณ์ ไปเลยค่ะ
โอ้โห เอาบัตรมาบ้างครับ โอ้โห อะไรฮะ
เดี๋ยวปีเนี้ยยายพินต้องเตรียมความพร้อมไหมบ้าง
อ๋อเดี๋ยว เขาบอกว่า
ท่านใดที่นำบอนสีมาประกวดนะคะสามารถเอารถเข้ามานะคะแล้วก็เอาบอนสีลงที่หน้าหอประชุมได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านไปรถเข้ามาเนี่ยท่าทางท่านจะไม่สะดวก
อ๋อเลย ท่านเหนื่อยแน่
ท่านเหนื่อยแน่
เพราะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นมาในสะพาน
ตอนนี้บอนกอธรรมชาติดูนะ
พร้อมแล้ว
น่าจะเกิน10 กิโลนะ
ใช่ค่ะ
ต้องยกกัน2 คนนะ
ใช่ค่ะก็สามารถนำรถนะคะเข้ามาจอดเทียบที่หน้าหอประชุมได้เลยนะคะท่านใดที่นำบอนสีเข้ามาประกวดนะ
โอ้โห
นะครับ
คะ
เสร็จแล้วพอท่านส่งบอนสีเสร็จท่านก็นำรถไปจอดในบริเวณที่
บอนกอธรรมชาติ
จอดรถ นะครับ เดี๋ยวมีรถอยู่คันหนึ่งน่าจะจอดขวางทางอยู่เนาะ
92 5921
บท 5921นะครับจังหวัดอะไร
ช่วยขยับรถนิดนึงค่ะท่านจอดรถขวางทางเข้าออก
อันนี้บอนเดี่ยวใบกาบ
ค่ะบริเวณลานจอดรถค่ะ
ไม่รู้ว่าเอาบอลมาส่งหรือส่งไม่รู้
ใส่เอาบอลมาส่งด้วย
โอเค
นี่บอนเพิ่งเริ่มทยอยมาจ้ะ
นะคะ ทะเบียนบท5921
ลพบุรีหรือเปล่าบุรี
ช่วยขยับรถนิดนึงค่ะ
ครับผม นะขณะนี้ ทุกสายตาก็จับจ้อง
โอ้โห
มอง ต้นบอนที่
ต้นบอนสีนะคะ
ขอโทษจ้ะ
คือท่านใดนะคะที่ไม่เคยเห็นบอนสีความประกวดสามารถเข้ามา
ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ
เราจะเปิดให้รับชมจนถึงเวลา 14 นาฬิกา
สวัสดีจ้ะอุ้ยคนกันเอง
เสร็จ
จำไม่ได้เอาต้นไหน
14 นาฬิกาเราจะ
ของเราต้นไหนอ่ะ
ประชุม
ไม่ส่ง
ได้ตัดสินนะคะ
มันน่าเกลียดเป็นกรรมการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะท่านใดที่ไม่เคยเห็นบอนสีความประกวดสามารถเข้ามารับชมได้นะคะตั้งแต่บัดนี้จนถึง 14 นาฬิกา
ครับ
โอ้โห
ก็วันนี้นะครับโอ้โหล้านลานตาครับ มา ตอนนี้นะครับ
มากเลย
สาวๆที่ว่าสวยเนี่ยผมว่า เปลี่ยนใจไปแล้ว
เปลี่ยนใจไปแล้วค่ะ
เปลี่ยนใจไปแล้วตอนนี้
สวยทุกต้นจ้ะ
โอ้โห
สวยจริง
สวย
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวพาไปหาซื้อบอนก่อนตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มมากันจ้ะ
เลย นะ คือ ยังไงก็ผมก็กินเลย เคยเห็นบอล
โอ้โห
เคยเห็นแต่ในทีวี
อาจจะเดชะสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกเนาะบอนสีเพิ่งจะเริ่มทยอยมาขอบคุณมากจ้ะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวจะพินพาดูบอนสีไปเรื่อยๆเนาะ มาเชียว เดี๋ยวรอหาดูที่ของยายพินไม่มีอะจ้ะ
ใช่ไหมคะ อ๋ออีกตรง
ไม่รู้
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะทะเบียนคัน
มีบอนสีมาขายเยอะจากงานเขายังมีอีก หลายวันจ้ะ เฮ้ยหวัดดีจ้ะ มีแฟนคลับจำดิ จ้ะขอบคุณมาก บอนสีเยอะราคาไม่แรงจ้ะมีเยอะมากจ้ะ สารพัดเลยจ้ะ
ตอนรับคืนนะคะจะต้องมีการเสกการแสดงเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะคะ
โทษจ้ะ บานชื่น หอพ่อคูณ
สามารถเข้ามาชมได้นะคะเราเปิดให้เข้าชม
โอ้ใบหนา แข็งสวยจัง ไม้เยอะมากจ้ะ
เยอะไหมคะพี่หลายกระถางไหม ขอเจ้าหน้าที่
งั้นเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้ว เดี๋ยวแวะมารับนะ จ้ะ นี่จ้ะต้นไม้เยอะมากจ้ะ ยายพินแวะไปแล้วได้ไปแล้วเต็มกระถางแล้ว มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะถูกใจอยู่ นี่จ้ะ นู่นไงเนี่ยสองลังอะจ่ายตังค์แล้วให้เขาไปส่งที่รถเลย นี่จ้ะ
เนี่ยมันจะเป็นถ้าบอลเนี้ยมันจะกัด
สวยๆทุกต้น เดี๋ยวยายพินพาดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ขอบอกว่าต้นไม้เยอะและราคาก็ไม่แพงมากจ้ะ
ซึ่งลงนามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเรา นอกจากนั้นแล้วครับ 25 รางวัลนี้แล้วยัง
อยู่ นี่ได้โจโฉ ได้ละจ้ะ ชอบบอนเก่าจ้ะ โอ้โห อันนี้อะไรนะ โอ้โห ใหญ่จัมโบ้เลย เพื่อนๆมากันได้งานมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ หน้าอำเภอดอนพุธจ้ะ โทษนะจ๊ะ ราคาไม่แรงเพราะยายพินซื้อไปเยอะเลย ถ้าถามว่าแพงไหมมันก็ต้นแพงมันก็แพงต้นถูกก็ถูกก็ถูกจ้ะมันก็ไม่ถึงกับแพงนะจับต้องได้จ้ะ แต่มีบอนเก่าเยอะบอนโบราณนะหาง่ายอยู่จ้ะ
โอ้เฉย โอ้เนี่ยบ้านหนูก็มี บ้านหนูต้นใหญ่ หนูถามว่ามันขายได้
แป๊บนึง บอนโบราณ เดินไปดูก่อนเดินไปดูเรื่อยๆมันม่วงก็มี
อันนี้มันญี่ปุ่นเลยจ้ะ 65 บาทอร่อยค่ะชิมได้
ละ
อันนี้คะน้าเคียวค่ะ
ไหน ร้านนี้ไงบอนเยอะ ไป เดี๋ยวพาไปดูบอนเยอะสิบอนสีถ่ายเยอะเยอะแยะเยอะแยะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ บอนโบราณเพียบเลย โห กูเปลัน เอ้า 3,800เจอแล้วกูเปลัน
สายเอเชียไปปุ๊บอ่ะมันจะมีเลี้ยวซ้ายไปวัดพระนอนมันก็คุยเลยไงว่าเรามีอ่ะว่าปะล่ะ
บอนสีเยอะมากเลย เพชรเจ็ดสีติดใจตรงกูเปลันนี่แหละ เท่าไหร่นะเนี่ย 3,800
ไม้มันจะออกดอกแล้วเนี่ยแล้วไม้หัวใหญ่แล้วก็เดี๋ยวหน่อออกรอบเลย7-8เดี๋ยวเปลี่ยนถางเลยเดี๋ยวขึ้น7-8หน่อเลย
แล้วกระถางใหญ่เท่าไหร่อะ
นะฮะ
ออกดอกแล้วอะ
ถังใหญ่
ที่กูเป็นรันนี่แหละไม่เป็นไหนแล้วกูเป็นไรแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปตามคน ที่มาด้วยก่อนแป๊บนึง แต่อันนั้นเอาไว้แล้วล่ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวขอดูนิดตรงหน่อย นพเก้าหู
สุโขทัยหนึ่งหายไปแล้ว ทำให้ตาม
สุโขทัยหนึ่งรุ่นแรกเหรอ
บอนจังหวัดจะใบกลมหมดเลย สุโขทัยหนึ่งใบกลม
ใบบอนโบราณเยอะมาก
คนถือยาวคนหรือว่าโตแล้วมันเป็น
สวยทั้งนั้นเลยโทษจ้ะ ไป กลับ
หนูเอาอันนี้ไปขายหนูไปขายปุ๊บ ชาวบอกมีต้นเล็กไหมมีต้นเล็ก
นพเก้าสวยจังเลย ต้นเท่าไหร่
3,500ครับ
โอ้โห สั่งมาสามต้นไม่ เสียดาย น่าจะมาตรงนี้ก่อน อีนี้นางพิ้วป่ะ
พญาพันวังครับ
พญาพันวังเหรอโอ้มันแก่จัดเหมือนกันนะ หาบอนเก่าอยู่ บอนเก่าบอนเก่าจ้ะ ได้อยู่หลายต้นแล้วล่ะจ้ะ ไป ไปกลับละ เอาแล้วคนมาด้วยไปทางไหน ดูกูไปรันต้นเต็ม หาตังค์ก่อน หาตังค์จ่ายค่ากูไปรันก่อน